อัดเสียงไว้หน่อย ทีนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือมันอยู่ที่ mindset ของเรานะครับ ไหนใครปิดคอเลสตรีได้ได้ ได้แล้วบ้างครับนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนปิดคอเลสตรีได้เยอะนะครับ ใครยังรู้สึกว่ามันยังมันยังไม่ทะลุเป้านะครับ ใครรู้สึกว่าทะลุเป้าไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือนะครับ อ่าจะให้ดูนะครับ บริษัทเตรียมทริปสำหรับปีหน้าไว้ให้เรานะครับ ก็คือตัวอัมสเตอร์ดัมนะครับอ่าสามารถโหลดรูปสวยๆนะนะครับ save เก็บไว้นะครับ save เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าในมือถือได้นะครับ มีทั้งแบบแนวนอนและแบบแนวตั้งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเครื่องมือต่างๆที่บริษัทออกมาให้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทริป ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับเข้าสู่สิ่งสิ่งหนึ่งก็คือนะครับ การใช้โครงสร้างของ Nu Skin คือผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ลงลึก หก ระดับนะครับ วันนี้สินค้าที่ดีที่สุดของ Nu Skin เนี่ยนะครับ คือ Commission Plan ครับนะครับ Compensation Plan นะครับ หรือ Commission ห้าเปอร์เซ็นต์ลงลึก หก ระดับนะครับ ถามว่ามันช่วยยังไง การที่เรามีเปิดตัวสินค้าใหม่ มันช่วยทำให้เราเกิดการสร้าง บี อาร์ หรือใครที่ยังไม่เป็น บี อาร์ นะครับ การแนะนำสินค้าใหม่ๆนะครับ การแนะนำคนใช้สินค้านะครับ จะนำมาสู่การ recruit นะครับ หรือชวนเขาทำธุรกิจนะครับ เพื่อขยับตัวเองไปเป็นตำแหน่งเขาเรียก บี อาร์ ได้นะครับ และหลังจากนั้นเราจะไปต่อที่ อี วี พี นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรานะครับมองภาพชัดเจนว่าหนึ่ง อี วี พี เนี่ยเกิดจากอะไรครับ เกิดจากคนที่การกิน ที อาร์ เก้าสิบ หนึ่งเซตเนี่ยจะทำให้เกิดผู้นำหนึ่งคนนะครับ ที่เขาผอมอ่ะนะครับยกตัวอย่างง่ายอย่างคุณไหมนะครับ อย่างคุณไหมที่เวียดนามนะครับ เขาเคยใช้ตัวเครื่องลูมิสปา แต่เขาไม่ได้สนใจทำธุรกิจนะครับ แต่ปรากฏว่าเขาก็ลองใช้ ที อาร์ เก้าสิบ นะครับ แล้วในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ค่อนข้างว่างนะครับ ก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจด้วยตัว ที อาร์ เก้าสิบ นะครับ เชื่อไหมครับสองปีเนี่ยเขาได้รายได้จากธุรกิจนี้ไปแล้ว ยี่สิบ ล้านบาท ปีนี้ปีที่สามจะเป็นอีกหนึ่งปีที่เขาตั้ง target ว่านะครับเขาจะทำรายได้ให้ทะลุหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐให้ได้นะครับ เคลียร์หนี้สินบ้านหมดนะครับ ไม่มีไม่มีหนี้อีกแล้วผ่อนบ้านหมดเรียบร้อยนะครับ จากการที่ทำคอมมิชชั่นจาก Nu Skin นะครับ จากการทำตลาดด้วย ที อาร์ เก้าสิบ นะครับ แล้วเขาก็ทำง่ายๆก็คือตัวเองนะมีซิกแพคมีร่องสิบเอ็ดแล้วก็ชวนคนมาลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดร่องสิบเอ็ดเกิดขึ้นนะครับ และเขาสร้างผู้นำครับนะครับ จากการที่กิน ที อาร์ เก้าสิบ นะครับ พอเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเป็น Ruby นะหรือ อี วี พี และเราช่วยคนอื่นเนี่ยผอมลงและช่วยเขาเป็น อี วี พี ได้ เราจะไปต่อที่ตำแหน่ง Blue Diamond แล้วก็ทีม Elite ต่อไปครับนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องโฟกัสครับนะครับ ถามว่าทำไมวันนี้เราถึงมาโฟกัสกับการทำตัวตลาด ที อาร์ เก้าสิบ เนี่ยเมื่อวานนี้ผมพูดอันนี้ไปแล้วใครจำได้บ้างนะครับสมองจะมีระบบอันนึงเขาเรียก อาร์ เอ ซี นะครับ อาร์ เอ เอส ไม่ใช่ อาร์ เอ ซี อาร์ เอ เอส นะครับ Reticular Activating System สมมุติถ้าวันนี้เราโฟกัสกับการที่เราอยากช่วยให้คนลดน้ำหนักนะครับ การเปลี่ยนแปลงเรื่องรูปร่าง สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรครับ นะครับ เวลาเราคุยกับคนเนี่ย เราก็จะสังเกต เฮ้ย เออ คนนี้รู้สึกว่าคุยไปคุยมามีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับ คนนี้ดูรูปร่างท้วม เราเวลาเราส่อง Facebook เราก็จะสแกนอะไรรู้ไหมครับ เฮ้ย มีใครบ้างที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว มีใครบ้างบ่นบน Facebook บ้างว่าอยากจะลดน้ำหนัก นะครับ เห็นไหมครับว่าสมองมนุษย์เนี่ยนะครับ มันเหมือนกับจรวด missile ครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามี target ที่ชัดเจน จรวด missile จะทำงานทันที มันจะพุ่งเข้าหาเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มร้อยครับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการโฟกัสคือสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมกลับมาถามทุกคน วันนี้เราเป้าหมายในการทำ Nu Skin ของเราคืออะไร ถ้าเราต้องการอิสรภาพทางการเงินนะครับ เราต้องการมีองค์กรที่ขนาดใหญ่นะครับ การใช้นะครับสินค้าเป็นตัวหนึ่งที่นำพา ซึ่งเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเราหาคนที่ลดน้ำหนักได้ แล้วเราช่วยเขาผอมได้ เขาคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ และเราโฟกัสนะครับในการที่เราจะไปช่วยทำให้เขาเนี่ยนะครับได้รายได้ที่ดีจากธุรกิจนี้ด้วยนะครับ มันจะยิ่งทำให้เราเพิ่มพูนจำนวนคนเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ปรับความคิดของตัวเราเองนะครับ ดรโจดิสเพนซาบอกไว้เลยนะครับว่าเขาบอกว่าถ้าวันนี้เราต้องการผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยเดิมๆในการที่เราเป็นตัวเราเองในอดีตนะครับ แล้วก็ปฏิวัติตัวเองให้กลายเป็นคนใหม่ครับนะครับ ถ้าวันนี้เราไม่กล้า recruit คนใหม่ เราไม่กล้าออกไปคุยกับคนนะครับ ขายของเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไม่เคยเปิดปากเรื่องธุรกิจเลย หรือขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยวัดไขมันในช่องท้องเขาเลย นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เบรกจาก habit หรือนิสัยเดิมๆอะ habit หรือว่านิสัยเดิมๆงั้นหน้าที่เราคือเราต้องเปลี่ยนแปลง habit หรือนิสัยเดิมๆของเรา และทำอะไรใหม่ๆ เพื่อผลลัพธ์ใหม่ๆครับนะครับ พระพุทธเจ้านะครับพูดไว้นะครับ เขาบอกว่าอะไรที่เราคิด นะครับ อะไรที่เราคิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราจะกลายเป็นคนคนนั้น อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกเราจะดึงดูดมันเข้ามาครับ นะครับ feeling หรือความรู้สึกเนี่ยมันเกิดจากหัวใจเราเนี่ย ดึงดูดเข้ามานะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนเก่ง นะครับ เราเป็นคนร่ำรวย เราเป็นคนประสบความสำเร็จ เรารู้สึกอย่างนั้นได้ในร่างกายเรา มันจะยิ่งดึงดูดนะครับ คนเข้ามาหาเรานะครับ โอกาสทางธุรกิจเข้ามาหาเรา นะครับ ถ้าวันนี้เราสามารถจินตนาการได้ นะครับ จินตนาการว่าวันนี้เราออกไป เราช่วยทำให้คนเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เราช่วยทำให้เกิดผลลัพธ์นะครับ เราจินตนาการเห็นแล้วว่าเราจะสร้างทีมองค์กรที่เติบโตมากขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ นะครับ มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงๆ เพราะฉะนั้นความคิด นะครับ ทุกๆความคิดจะกลายมาเป็นสิ่ง ที่มันเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นความคิดคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ นะครับคำถามคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าตัวเราเองไม่ได้มีผลลัพธ์ที่เราต้องการในชีวิตหน้าที่เราคือกลับไปเปลี่ยนที่ความคิดก่อน เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกรับรองว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ นะครับความรู้ นะครับ อ่ะอันนี้คือรูป นะครับในบุ๊กนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าเวลาที่เราพูดถึงการลดไขมันเนี่ยนะครับพูดถึงการดูแลรูปร่างแล้วกันนะครับมันจะต้องมีสองอย่างนี้ควบคู่กันไปคือลดไขมันและเพิ่มกล้ามเนื้ออันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับจำอยู่ใน จิตใต้สำนึกของเราเลย ทุกคนที่อยากหุ่นดีต้องมีสองอย่างนี้ครับลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไขมันจะมีกี่ที่สามที่นะครับอันที่หนึ่งคือในหลอดเลือด วันนี้คอเลสเตอรอลนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ช่วยลดคอเลสเตอรอลลด แอล ดี แอล กับไขมันในหลอดเลือดนะครับนะครับไตรกลีเซอไรด์ต่างๆนะครับ ตัวรีเซ็ตจะเป็นตัวช่วยๆอันที่สองคือไขมันใต้ผิวหนัง แล้วก็ข้อที่สามคือไขมันในช่องท้องจะเป็นตัว ที อาร์ ไนน์ตี้ จะเป็นตัวช่วยนะครับทีนี้คำถามก็คือแล้ว นะครับ วันนี้นะครับ เวลาที่เราแนะนำ ตัว ที อาร์ ไนน์ตี้ สังเกตไหมเราอาจจะเจอบางคนเนี่ยที่เขาอาจจะเคยกิน ไอ เอฟ นะครับหรือเข้าโปรแกรมคีโตไหนใครเคยเจอบ้างครับหรือใครเคยเข้าบ้างนะครับ ใครเคยใครเคยเจอบ้างไหมครับ งั้นผมว่าถ้าเราสามารถที่เราจะแนะนำนะครับแล้วก็ให้ความเข้าใจกับเขาในเรื่องพวกนี้ได้ มันก็จะยิ่งนะครับ แป๊บนึงนะ มันจะยิ่งช่วยนะครับทำให้เราเนี่ย ให้ความรู้นะครับสิ่งที่สำคัญคือการให้ความรู้ครับแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถืออ่าน้องออยเจอประจำเลยนะครับอันนี้คือโปรแกรมที่ยอดฮิตเลยนะที่คนจะใช้กันนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าเราเข้าใจอ่ะ ว่าข้อดีข้อเสียมันคืออะไรคือจริงๆต้องบอกก่อนมันไม่มีวิธีการไหนที่มัน perfect ที่สุดแต่ทุกอันเป้าหมายเราก็คือจะต้องมีการลดไขมันและเพิ่มกล้ามเนื้อไปด้วยกันนะครับถ้าเราทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเราลดแค่ไขมันอย่างเดียวแล้วเราไม่มีกล้ามเนื้องั้นหยุดทำสิ่งเหล่านั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการโยโย่ได้อ่าน้ำหนักเด้งขึ้นมาเยอะเลยนะครับอ่า อ๋ออ๋อดาเคยเข้านะครับคีโตโหใครทำคีโตได้นี่เก่งจริงครับอ่ะอันแรกเดี๋ยวจะพูดถึงตัว ไอ เอฟ ก่อนแล้วกันนะครับ ไอ เอฟ ก็คือย่อมาจาก intermittent fasting นะครับ อ่า intermittent fasting เนี่ยมันจะมีหลายแบบนะนะครับจะมีหลายแบบ ไหนใครเคยทำบ้างการทำ ไอ เอฟ นะครับ แบบ สิบหกแปดนะครับสิบห้าอ่าสิบเก้าผมก็เจอแบบบางคนกินมื้อเดียวอะไรเงี้ย อ่าอ๋อน้องออยทำมาสี่ปีแล้วนะครับทำมาสิบหกแปดหรือเปล่าน้องออย นะครับ ก็ สิบหกแปดอันนี้อันนี้จะเป็นยอดฮิตนะครับ ทีนี้หลักการก็คือ intermittent fasting หรือว่า ไอ เอฟ นะครับ ไอ เอฟ ย่อมาจากสองคำนะครับ คือ intermittent นะครับ แปลว่าทำอะไรเป็นช่วงๆ fasting คือการอดอาหารครับ งั้นเอาสองคำนี้มารวมกันก็คือแปลว่าการอดอาหาร เป็นช่วงๆ ซึ่งเป้าหมายก็คือทำให้นะครับเกิดการลดน้ำหนักแล้วก็การ ลดการสะสมของไขมัน ทีนี้หลักการคืออย่างนี้ครับ เวลาร่างกายเราทานอาหารเข้าไปเนี่ย นะครับ โดยโดยเฉพาะอาหารที่มันมีแคลอรี่เนี่ย มันจะร่างกายจะมีการหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนอ่าอินซูลินนะครับ ซึ่งอินซูลินก็จะมาย่อยแป้งย่อยน้ำตาลนะครับ เอาผ่านน้ำตาล ในในร่างกายเรา แต่ว่าทุกครั้งที่ฮอร์โมนอินซูลินถูกหลั่งออกมาเนี่ย มันจะลดการ burn ครับ มันจะลดการเผาผลาญและทำให้เกิดการสะสมของไขมันเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้เรามีช่วงที่เราอดอาหารบ้างนะครับงั้นในช่วงที่เราอดอาหารเนี่ยฮอร์โมนอินซูลินจะไม่ถูกหลั่งออกมา พอฮอร์โมนอินซูลินไม่ถูกหลั่งออกมา การ burn นะครับมันจะดีขึ้นครับนะครับ ทีนี้มันก็จะมีรูปแบบหลายแบบนะครับ แบบ สิบหก แปด ก็คืออดอาหาร สิบหก ชั่วโมง กินอาหารจริงๆเนี่ยแค่ แปด ชั่วโมงนะครับนะครับแปดชั่วโมง ซึ่งใน แปด ชั่วโมงนี้นะครับ อาจจะไม่ได้กินตลอดยาว แปด ชั่วโมงนะครับ อาจจะกินอย่างผมว่าอันนี้คือโปรแกรมที่ดีมากนะครับ แปด ชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่เราใช้ควบคู่กับการแนะนำตัว ที อาร์ เก้าสิบ จะดีมาก เพราะทุกคนสามารถทำได้นะครับ อาจจะเริ่มกินอาหารตอนเช้านะครับ สัก เก้าโมง สมมติบางคนถ้าสะดวก เก้าโมง แล้วก็บวกไป แปด ชั่วโมงนะครับ ก็จะไปจบอยู่ที่ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็น แบบนี้นะครับ ค่อนข้างได้ผลที่ดีมากนะครับ นะครับ ถ้าทำแบบนี้ได้ ก็น้ำหนักจะลงได้ค่อนข้างเร็วนะครับ หรือแบบที่สองที่คนใช้คือแบบ fast ห้านะครับ ก็คือ หยุดกิน นะครับ คืออดอาหารใน สิบเก้า สิบเก้า ชั่วโมงนะกินอาหารแค่ ห้า ชั่วโมงนะครับ ซึ่งอันนี้ทำค่อนข้างยากมากนะครับ ก็ บางคนเนี่ยนะครับทำงานออฟฟิศ ซึ่งอันนี้ผมว่ามันต้องเป็นประเภทแบบ extreme จริง หรือว่าน้ำหนักเยอะจริงๆ แล้วก็ในช่วง ห้า ชั่วโมงนี้ก็ต้องกินอาหารได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ คือปัญหาของคนที่ทำ fasting เนี่ยน้ำหนักลงนะครับ แต่ ถ้าไปวัดไขมันนะครับ โดยเฉพาะบางคนที่กินโปรตีนไม่พอเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้น้ำหนักที่หายไปจะกลายเป็นกล้ามเนื้อครับนะครับ ซึ่งเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นพอเขาหลุดออกจากโปรแกรมเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยน้ำหนักมันมีโอกาสเด้งขึ้นได้ตลอดเวลาและเด้งอย่างรวดเร็วนะครับนะครับ แบบแรกคือ สิบหกทับแปด แบบที่สองคือ สิบเก้าทับห้า นะครับ แบบที่สามก็คือแบบ eat stop eat นะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีหลายแบบนะ eat stop eat ก็คือนะครับอดอาหารไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำอย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยทำ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่ในวันที่ไม่ได้อดเนี่ยก็กินได้ตามปกติครับนะครับ แต่ว่าต้องเน้นอาหารที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือปริมาณก็ต้องเพียงพอต่อความต้องการ แต่ว่าข้อเสียก็คือบางครั้งเนี่ยคนก็จะอยากอาหารมากๆในวันที่ที่แบบที่อดนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่ออารมณ์ด้วยบางคนเนี่ย fasting มากๆเนี่ยอารมณ์จะหงุดหงิดหงุดหงิดฉุนเฉียวนะครับนะครับอ่าแบบที่สี่จะมีแบบหนึ่งคือแบบ fast แบบห้าต่อสอง ห้าต่อสองคืออะไร คือกินอาหารตามปกติห้าวันในหนึ่งสัปดาห์นะครับ และกิน fasting เนี่ยสองวันนะครับ โดยที่ไอการ fasting สองวันนี้จะทำแบบติดกันก็ได้หรือห่างกันก็ได้นะครับ แต่วิธีการนี้อาจจะไม่ใช่การอดอาหารทั้งวันนะครับ แต่ลดปริมาณอาหารให้ลดลงนะครับ เช่นจะเคยกินห้าร้อย หกร้อยแคลอรี่ก็อาจจะเหลือแค่ประมาณสักหนึ่งในสี่ของแคลอรี่ที่เราได้รับต่อวันแล้วก็อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับ แบบที่ห้านะครับ คือแบบ warrior diet นะครับ อันนี้ก็ extreme นิดนึง คืออดอาหารในช่วงกลางวันนะครับ กินแค่น้ำเปล่าครับ แล้วก็กลับมากินมื้อค่ำมื้อเดียวนะครับ เฉลี่ยคือใช้เวลาอดอาหารเนี่ยถึง สิบเก้าถึงยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน อันนี้ก็โหดโหดโหดมากๆนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเสี่ยงต่อการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ alternate day fasting คือกินแบบวันเว้นวันครับ อดหนึ่งวันแล้วก็กินหนึ่งวัน แล้วก็กลับมาอดอีกหนึ่งวันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เห็นไหมว่าบางทีมันมันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยนะครับ แล้วก็ปริมาณอาหารที่กิน ทีนี้คนที่เหมาะกับการทำ ไอ เอฟ เขาบอกว่าต้องการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนนะครับ ผู้ที่ไม่ได้ใช้แรงงานครับ อย่างน้องออย หรือหลายคนอย่างน้องน้องลานที่ออกกำลังกายทุกวันเนี้ยนะครับ ก็ไม่เหมาะนะครับ หรือผู้ที่มีตารางการทำงานชัดเจนนะครับ แล้วก็ผู้ที่สามารถควบคุมอาหารรับประทานเองได้นะก็แนะนำแนะนำนะครับ แต่คนที่ไม่แนะนำเลยคือผู้ที่ขาดสารอาหาร เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด นะครับ หญิงตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรไม่แนะนำนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในโปรแกรมแนะนำลดน้ำหนักอื่นๆ อันนี้อาจจะแบบประเภทแบบ extreme มากๆ อาจจะยังไม่แนะนำนะครับ แต่คนที่เข้า ที อาร์ ไนน์ตี้ สามารถทำแบบ สิบหกทับแปด ได้นะนะครับ ก็ค่อนข้าง work ทีเดียว หรือว่าบางคนที่พักผ่อนน้อย เขาก็ไม่แนะนำให้ทำ ไอ เอฟ นะครับ นี่ทีนี้อ่าข้อดีดีกว่า ข้อดีของการทำ ไอ เอฟ เนี่ยนะครับ หรือมีช่วงที่มันไม่ไม่มีคือช่วงที่อดอาหารบ้างเนี่ย ข้อดีของมันคืออะไร คือมันก็ช่วยปรับสมดุลอนุมูลอิสระในร่างกายครับ ลดการอักเสบได้ดีนะครับ เพราะว่ามันมีช่วงที่แบบร่างกายเราพักนะ บางทีเรากินเยอะเนี่ยร่างกายมันสึกหรอได้ง่ายนะครับ แล้วก็ลดการตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้สมองทำงานดีขึ้นด้วย ความจำดีขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันเรื่องโรคเบาหวานแล้วก็โรคหัวใจ แต่ข้อเสียก็มีนะครับ บางคนก็น้ำตาลในเลือดต่ำนะครับ ก็อาจจะเวียนหัวเป็นลมได้ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยที่แบบว่าโอ้ฉันกินได้แค่ช่วงเวลาเนี้ย บางครั้งก็อาจจะกินอาหารเยอะเกินไปนะครับ โดยเฉพาะถ้าไปไปไปกินอัดกินตอนเย็นเนี่ย แล้วก็ใกล้นอนแล้วบางคนก็เป็นโรคกรดกรดไหลย้อนได้ด้วยนะครับนะครับ หรือบางคนเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาผิดปกติได้ง่าย แล้วก็เกิดอาการอ่อนเพลียครับนะครับอ่อนเพลียแล้วก็ไม่มีแรงแล้วก็อ่อนล้าแล้วก็หงุดหงิดง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือนะครับ ใช้ ที อาร์ เอ็น ที นะครับ ซึ่ง บวกกับการทำ IF สิบหกทับแปด จะดีที่สุดนะครับ ต่อไปครับคือ แบบอาหารแบบคีโต keto diet นะครับ ซึ่ง keto diet มันมีหลายเลเวลนะครับนะครับ แต่หลักการการทำ keto diet ก็คือ นะครับ คือการที่ทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับ มาย่อย มามาดึงพลังงานนะครับ จากไขมันมาใช้นะครับ แทนแป้งแล้วก็น้ำตาล คือร่างกายเราจะมีพลังงานจากสองแท้งครับ แท้งแป้งกับน้ำตาล กับแท้งของไขมันนะครับ แต่ทีนี้สังเกตไหมว่าหลักการการทำคีโตคืออ่ะลดแป้งลดน้ำตาลให้น้อยๆเลย นะครับงั้นมันเราเราไม่เติมแป้งไม่เติมน้ำตาลปุ๊บร่างกายมันก็ต้องไปดึงพลังงานจากอีกแท้งหนึ่งก็คือแท้งของไขมัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันเนี้ย แต่สิ่งที่เขาจะเพิ่มก็คือปริมาณโปรตีนครับ คือเขาจะกินเนื้อสัตว์เยอะมากนะครับ รวมทั้งไขมัน จริงๆเขาอยากเน้นเรื่องไขมันดีนะ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ บางคนเขาก็ให้กินชีสนะครับ กินพวกเบคอน กินน้ำมันเยอะๆเลยอะไรพวกนี้นะครับ ก็มันจะค่อนข้างที่จะแบบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเรื่องของความเสี่ยงแล้วกันนะครับ มันจะมีแบบหลายประเภทนะสำหรับคีโตนะครับ แบบแรกคือเขาเรียก standard keto นะครับ ketogenic diet นะครับ แบบ standard คือการลด carb ให้น้อยลง แล้วก็ไปกินอาหารนะครับ ที่จะช่วยเพิ่มไขมันแล้วก็โปรตีนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากลดเร่งด่วนนะครับ แต่ว่าอันนี้จะให้กินไขมันถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติอาหารเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกินไขมันถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะครับ โปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ carb แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะ เดี๋ยวเสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปพูดตอนจบนะครับ แบบที่สองครับคือ targeted ketogenic diet นะครับ คือการเพิ่มมื้อคาร์โบไฮเดรตก่อนออกกำลังกายครับ เพื่อ boost นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับ ในกล้ามเนื้อเนี่ยมีพลังงานครับนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ยังต้องการการออกกำลังกายอยู่นะครับ แต่ว่ามื้ออื่นๆเนี่ยก็กินปกตินะครับ สูตรการกินแบบนี้ targeted ทำยังไงก็คือให้กินคาร์โบไฮเดรตสิบห้ากรัมก่อนออกกำลังกายสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ อันนั้นน่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไปปรับสัดส่วนอีกสองมื้อ ไม่มีสไลด์ครับ ไม่มีสไลด์ นะครับ อ่าอันนี้แบบที่สองแบบที่สามครับคือ Cyclical Keto Diet นะครับ ก็ อันนี้จะเป็นการกินคีโตแบบสลับช่วงนะครับ คือกินเมนูปกติด้วยนะครับ บวกกับสลับกับอ่าอาหารคีโตนะครับ แล้วก็สลับกับการกินคาร์โบไฮเดรตสูง หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์โหมันยุ่งยากมากเลย แค่ฟังก็มึนแล้วว่าเออวันนี้ต้องกินแบบไหน มันอาจจะต้องเขียนมาเป็นโปรแกรมเลยนะ แล้วต้องผมว่ามันต้องมีคนที่แบบ รู้จักแล้วเข้าใจมันจริงๆอ่ะไม่งั้นเนี่ยมันส่งผลข้อเสียพอสมควรนะครับ คือสูตรนี้จะเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกกิน carb นะครับ กินคาร์โบไฮเดรต สิบ กรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมของน้ำหนักน้ำหนักกล้ามเนื้อ นะครับ หรือเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่ที่กินได้ คือกิน carb ไปเลยอัด carb นะครับ แล้วก็กินโปรตีนกับไขมันอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอหลังจากครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ให้ลด carb ลดคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาเพิ่มโปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไขมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะกับนักกีฬานักเพาะกายนะครับ อ่า ที่แบบ อ่า เปอร์เซ็นต์ fat น้อยๆละนะครับ ทีนี้ อันแบบอีกแบบหนึ่งเขาเรียก High Protein Ketogenic Diet นะครับ นะครับ ก็คือคล้ายๆกับ Standard นะครับ แต่เพิ่มปริมาณโปรตีนให้มากขึ้นอีกนะครับ นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ขาดสารอาหารพวกโปรตีน แล้วก็ต้องการสร้างมวลกล้ามเนื้อนะครับ ก็อันนี้จะให้กิน carb แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไขมันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้กินเยอะมาก เหมาะสำหรับพวกเพาะกายครับ ผู้เพาะกาย นะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนที่กินคีโตเนี่ยเขาจะให้กินเนื้อสัตว์ครับ กินผักได้นะครับ กินน้ำมันนะครับ พวกน้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว ไขมันจากสัตว์นะครับ พวกเบคอนเบคอนกินหมดเลยครับ เนยหรือวิปครีม ซึ่งบางครั้งเนี่ย พอ พูดถึงการกินไขมันเนี่ย บางครั้งเขาไม่ได้เลือกว่าต้องเป็นไขมันที่ดี นะครับ ปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะไปกินอะไรง่ายๆ หมูสามชั้นอะไรเงี้ย ก็มันก็เป็นไขมันสัตว์นี่แหละ แต่เดี๋ยวมันก็ส่งผลเสียนะครับ แล้วก็ชีสทุกชนิดนะครับ ครีมชีสนะครับ ห้ามกินอะไรบ้าง คนที่กินคีโตเขาจะไม่ให้กินพวกเนื้อสัตว์แปรรูปเลยครับ ไส้กรอกอะไร หรือว่ามีการผสมแป้งหรือการปรุงรสมาแล้วเนี่ย เขาจะไม่แนะนำนะครับ หรือพวกผักหัวใต้ดิน พวกแครอท ฟักทอง เอาไม่ไม่ใช่ฟักทอง แครอท หัวไชเท้านะครับ พวกมัน มันต่างๆนะครับ ข้าวโพดเผือกพวกนี้มันก็จะมี อ่า มีแป้ง มีน้ำตาลเยอะนะครับ ถั่วบางชนิด ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วลันเตา จะไม่ให้กินนะครับ อาหารที่ใช้น้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลือง หรือไขมันทรานส์ก็จะไม่ให้กิน ห้ามดื่มนม ห้ามดื่มโยเกิร์ต แอลกอฮอล์ที่มีผสมน้ำตาลหรือสารให้ความหวานนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า เอ่อ เอ่อบางคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ย ถ้าสมมติกินคีโตเนี่ยก็อาจจะชะลอโรคได้นะนะครับ หรือโรคลมชัก แต่ว่าต้องปรึกษาแพทย์นะครับนะครับ ซึ่งบางคนแพทย์ก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ทีนี้คนที่ควรหลีกเลี่ยง อันที่หนึ่งเลยคือคนท้องครับ เพราะว่าคนท้องเนี่ยควรจะกินอาหารในประเภทโปรตีนอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเหมาะสมนะครับ แต่เนี้ยมันจะลดลงมาเหลือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่มีปัญหาไทรอยด์ครับนะครับ การกินคีโตเนี่ยอาจจะทำให้ต่อมไทรอยด์เนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นต่อมที่ช่วยในการเผาผลาญเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับหรือผู้ที่ตัดถุงน้ำดีออกไปนะครับเราเคยไหมครับคนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีต้องตัดถุงน้ำดีออกไปเนี่ย ไม่สามารถจะกินอาหารคีโตได้นะครับเพราะร่างกายไม่สามารถย่อยสลายไขมันได้ นะครับผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับลำไส้หรือว่าระบบทางเดินอาหารเพราะว่า นะครับการกิน คาร์บที่ต่ำมากเกินไปเนี่ยทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้หลายตัวเนี่ยหายไปนะครับ ก็ผู้ที่มีปัญหาเรื่องการเผาผลาญไขมันนะครับการกินคีโตเนี่ยทำให้เกิดการสะสมของไขมันและก็คอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะครับซึ่งอาจจะส่งผลต่อความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆตามมา ผู้ที่เป็นโรคไตครับการกินคีโตกินโปรตีนเยอะนะครับก็ทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมได้นะครับคนเป็นโรคเบาหวานประเภทที่หนึ่งนะครับที่ขาดพวกฮอร์โมนอินซูลินร่างกายใช้ ไม่สามารถใช้น้ำตาลได้นะครับก็ถ้ามีปริมาณคีโตในเลือดสูงเนี่ยก็จะเกิดภาวะเลือดเป็นกรดนะครับ นะครับร่วมกับ น้ำตาลในเลือดสูงได้นะครับแต่ถ้าสำหรับเป็นประเภทแบบผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทที่สองเนี่ยกินคีโตได้นะครับแต่ว่าแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ด้วย อันต่อไปผู้ที่มีปัญหาตับครับตับทำหน้าที่ในการเผาผลาญไขมันเมื่อกินคีโตจนร่างกายเข้าสู่ภาวะคีโตซิสนะครับ ตับจะทำงานหนักมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ อันเนี้ยความเสี่ยงนะ เด็กแล้วก็วัยรุ่นนะครับยังไม่แนะนำ ผลกระทบจากการกินคีโตนะครับเห็นได้ชัดเลย ปวดหัวครับ ไม่สบายตัว คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียท้องผูกท้องร่วงได้มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับระบบย่อยอาหารผิดปกติได้ รู้สึกอยากกินจุกจิกมากขึ้นเพราะสมองจะสั่งให้ร่างกายมีความต้องการอาหาร จำพวกคาร์โบไฮเดรตที่เราตัดออกไปหิวน้ำครับจะกระหายน้ำแล้วก็ลมหายใจจะไม่สดชื่นมีกลิ่นปากเพราะทานแต่เนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็รูขุมขนกว้างครับอาจจะทำให้เกิดสิวได้แล้วก็ขาดสมาธิ นะครับเนื่องจากร่างกายจะสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่อย่างรวดเร็วทำให้มีอาการต่างๆนะครับต่อไปก็ มันจะต้อง มีความรู้นะครับในการทำพอสมควรเพราะฉะนั้น ก็สิ่งเหล่านี้ จริงๆถ้าเราเข้าใจหลักการนะแล้วก็มีตัวช่วยที่ดีนะครับอย่างตัว ที อาร์ ไนน์ตี้ เนี่ยนะครับก็แล้วก็วางแผนการกินนะครับเหมือนที่นักเรียนในคลาสของพวกเราทุกคนนะครับทานกันมั่นใจว่านะครับการทำ ไอ เอฟ แปดชั่วโมงนะครับการเพิ่มปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมนะครับการลดแป้งลดของหวานนะครับแล้วก็มีตัว ที อาร์ ไนน์ตี้ ในการช่วยเรื่องของอารมณ์ความอยากเนี่ยนะครับแล้วก็การสร้างกล้ามเนื้อและลงลึกถึงระดับยีนได้มั่นใจว่ามันจะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับเข้าโปรแกรมได้อย่างไม่ยากลำบากจนเกินไปกับวิถีชีวิตนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเกิดผลลัพธ์ได้จริงๆนะครับก็วันนี้ฝากไว้สำหรับเนื้อหานะครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยว วันพุธนี้นะครับ วันพุธนี้เราก็จะมี offline event นะครับ ตอนหกโมงครึ่งนะนะหกโมงครึ่งนะครับ ก็คาดว่าจะเป็นที่ตรงตึกวรรณสอนก่อนที่พญาไทนะครับห้องประชุมของเราจะเป็น off off offline event นะครับ สำหรับคนใหม่ๆที่เริ่มต้นทำธุรกิจหรือคนที่เข้าโปรแกรม ที ไอ ที เข้ามาฟังได้นะครับ แล้วก็วันพฤหัสนะครับสำหรับกลุ่มที่เข้า สี่ห้าห้า นะครับคลับ สี่ห้าห้า ของงาน เอส โอ นะครับ ก็ไปเจอกันวันพฤหัสนะครับ ที่จามจุรีสแควร์ แล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ นี้เราก็มีงาน เอส โอ งานใหญ่กันนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ ติดต่อขอบัตรจาก ซื้อบัตรนะครับ จาก upline ได้ทันทีนะครับ เพื่อไปรวมพลังกันในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็ นะครับสร้างผลลัพธ์กันเพื่อเป้าหมายในชีวิตของเราทุกคนนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็เข้ามากัน